ดีกันมีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจโอเคอันนี้ดีกว่าใหม่อ่นพีนะโลกมกมห้าหกเจ็ดแปดโลกมกรจะแทนของใครไม่เคยจะล้องเกี่ยวมีแต่เธอมีแี่เธอผู้เดียวก็สุขใจน่ะาำไมทีนะยืด แต่ยืดตะถูกต้องแค่นี้อีกทีหนึ่งมีแต่เธอมีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจตึงหยุดนะอีกทีหนึ่งห้าหกเจ็ดมีแต่เธอมีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจตะดติกปะอันนี้แล้วกันง่ายขึ้นมีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจปะพะฮะแค่นี้ กันนะมีแต่เธอมีแต่เธอผู้ดเดียวมีแต่เธอผู้ดเดียวก็สุขใจมีแต่เธอพูดใกล้ไม่เคยจะคล้องเกี่ยวมีแต่เธอมีแต่เธอผู้เด,เดียวก็สุขใจตา น่ะมีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจเต้าห้านั่นแหละโอเคอันนี้ห้าหกเจ็ดไปทีหนึ่งห้าโลกกลมๆจะเป็นของใครไม่เคยจะคล้องเกี่ยวมีแต่เธอผู้เดียวมีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจอ่ามีแต่เธอผู้มีแต่เธอผู้มีแต่เธอมีแต่เธอ ม,มีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจอ่ะลองดูนี้ก่อนเอาคนนี้ก่อนห้าหเจ็ปโลกกลมๆจะเป็นของใครไม่เคยจะ่องเกี่ยวมีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจฮะ,ะโอเคนั่นแหละเธอมีใจจริงและมีความสามารถนะเธอมีใจจริง เธอมีใจจริงเธอและมีความหมายเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมฮะฮะางนั้นเธอมีใจจริงเธอและมีความหมายตึง้งแล้วไม่ใช่มีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจฮะตะแล้วก็หยุด เธอมีใจจริงแท้และมีความหมายเอาอะไรมาแลกก็ไม่เอาอะไรมาแลกก็ไ,ออไ,มกกไม่ยอมฮะฮะฮะใช่ถูกต้องบิดนี่ใช่บิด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 ถูกต้องใช่ดีนะเอาเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมฮะฮะอ่ะ ใช่ถูกต้อง single single double ใช่อีกทีหนึ่งเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมฮะฮะฮะนั่นแหละถูกต้องดีมากอีกทีหนึ่งได้ละป้าห้าเจ็ดป้าโลกกลมๆจะเป็นของใครไม่เคยเจ็บท้องเกี่ยวมีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจเอา เธอมีใจจริงแท้และมีความหมายเอาอะไรมาแล้วก็ไม่ยอมฮะนั่นแหละถูกต้องทีนี้ทุกอย่างทำให้เล็กๆชับๆคมๆเราจะไม่ย้วยเลยมาลองดูอีกทีนะห้าหกเจ็ดโลกกลมๆจะเป็นของใครไม่เคยจะข้องเกี่ยวมีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจฮะ ไปเธอมีใจจริงแท้และมีความหมายเอาอะไรมาแ้กก็ไม่ยอมค่ะใช่ทีนี้มือมือให้อจารเอาเปิดใช่ใช่กลางนิว้วใช่นิ้วโป๊กกลางๆเลยใช่ที่ทดีดดไหมหงสองามทบทวนกันดูสักทีดีไหม